สวัสดีครับ นะผมทำคลิปต่อเนื่องเลยนะเมื่อ คราวก่อนก็เป็น หลวงปู่รอดวัดในโรงนะ วันนี้ก็ เอาเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญนะวัดกลางบางแก้วสลับกันนะครับเนี่ยนะฮะเป็นรูปถ่ายของหลวงปู่บุญก็จะมี ลายมือรอยจานด้วยนะนี่นะฮะติดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นยันของหลวงปู่บุญเลยนะเป็นลายมือของหลวงปู่เลยนะครับ นะฮะดูรูปถ่ายเอานะครับว่า ต้นฉบับหรือเปล่านะฮะนี่นะฮะห้องภาพนะฮะนี่เป็นต้นฉบับเลยนะเนี่ยห้องภาพสุกัญญานะนครชัยศรีนี่ที่เขาปั๊มไว้จากห้องภาพมาที่ไปถ่ายรูปมาสมัยก่อนเขาเรียกห้องภาพนะไม่ใช่ร้านถ่ายรูป <laughs> ร้านถ่ายรูปมาเรียกกันทีหลังนะสมัยก่อนนู้นเขาเรียกห้องภาพอันนี้ก็จะเป็นยันเถาะนะ หลวงปู่ท่านจานไว้เนี่ย จานหน้าหลังเลย นะครับทีนี้เราก็เอามาดู กับเบี้ยแก้ข่าวก่อนอันนี้ก็จะเกิดไว้ก่อนเพราะว่า ดูง่ายชัดเจนนะลูกนี้เพราะบางลูกมันก็ดำอ่ะมันก็ดูยากก็จะเอาเลือกเอาลูกสวยๆมานะ องค์สวยๆเนี่ยเห็นยันเห็นอะไรเนี่ยมันชัดเจนมันดูง่ายไง เพื่อนๆสมาชิกก็จะได้เห็นชัดอ่ะมันจะได้ รู้เข้าใจเผื่อไปแบบ ไปเจอมาหรือไปพบมาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเหมือนกับที่เขาทำลงนี่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นะฮะนี่ก็เป็น คือดูทรงปุ๊บก็รู้แล้วเป็นของหลวงปู่บุญนะเพราะว่ามี ห่วงนะแต่นี่เขาแกะออกไป นะครับนี่เป็นของหลวงปู่บุญนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับจุ่มรักหนานะบอกซะก่อน เนี่ยเป็นการจุ่มรักหนา หนาสองชั้นเลยหนาหนามากอ่ะ นะฮะ นี่นะครับ คือเขาจะเป็นเอาผ้าห่อนะ เดี๋ยวก่อนนะผ้าห่อแล้วก็ ผ้าห่อแล้วจุ่มรักเลย นะครับมันก็เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ใช่ไหมใช่นะเดี๋ยวก่อนนะ ใช่ฮะเนี่ยเป็นผ้าห่อ เห็นไหมผ้าห่อแล้วจุ่มรักเลยไม่ได้ถักเชือก ไม่ได้ถักเชือกเพราะถักเชือกมันก็พอจุ่มรักไปปุ๊บมันก็จะต้องเห็นรอยเชือกใช่ไหม เป็นร่องเลยฮะอันนี้มันไม่เห็นมันโล้นอ่ะอย่างเงี้ยหายากนะก็ไม่ค่อยมีหรอกอย่างเงี้ย หายากมากเลยเดี๋ยวดูเดดูข้างในเดดูตะกั่วได้ไหมสนิมไหม เห็นไหมฮะดูคราบความเก่าธรรมชาติอย่างเงี้ย อันเนี้ยบอกได้เลยนะฮะหายากมากเลยนี่เป็นผ้า <coughs> โทษครับ เนี่ยเป็นผ้านะแล้วก็จุ่มรักเลยไม่ได้ถักเชือกนะตรงนี้จะแปลกสวยอ่ะ ซึ่งทรงเนี้ยก็จะเห็นบ่อยแต่โอกาส แท้นะ คือยากมากเลยนะเนี่ยคุณดูรักก่อนเดอ้าวเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรักมันก็ไม่ได้เงา วิ้งวังอะไรนะมันแห้งอ่ะเห็นภายนอกเนี่ยอ้าวสมมติเห็นภายนอกเงี้ยเฮ้ยโอ้โห เก่าแห้งนะรัก เนี่ยของเขาใช้แต่อันนี้ด้วยความที่บางทีเขาเถาะเขาเปิดมาแล้วรักมันกรอบแล้วมะมันแข็งแล้วเนี่ยฟัง ฟังเสียงรักแล้วต้องแข็งแข็งโป๊กเลยเนี่ยพอแกะออกมาแล้วมันก็กรอบลั่นนะเนี่ยทีนี้เรามาดูข้างใน ส่องดูหน่อยมะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไปเจอ มันก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอกเพราะว่า เนี่ยมันก็เห็นแต่ภายนอกอ่ะพวกเซียนเขาขายอ่ะเขาก็ส่องให้ดูอย่างเงี้ยแหละ <laughs> มันไม่เห็นอะไรเห็นแต่รักอย่างเดียวบางทีไม่เห็นเชือกเลยอ่ะ ถ้ามันเห็นช่องเห็นเชือกอะไรบ้างนะไม่เห็นเลยเขาบอกว่าของไม่ได้ใช้มาเนี่ยเอาของดั้งเดิมเดิมเดิมเนี่ยโหราคาแพงนะหลักแสนนะฮะหลักแสนนะฮะ อ่ะมานี่เปิดให้ดูเลยไม่มีใครทำอย่างนี้หรอกนะไม่มีใครกล้าเปิดอย่างนี้หรอกนะผมบอกให้เลยนะอันเนี้ยให้ดูนะ นี่ เห็นไหมนี่ ความเก่าเป็นไงข้างใน เต็มตาเนื้อเลยนะ วันนี้ ก็เปิดเผยให้ดูนี่ เต็มตาเนื้อเลยนะเดี๋ยวก่อน ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะว่าหลวงปู่บุญจะต้องเป็นยัน ใต้ท้องเนี่ยจะต้องเป็นยันหลักเลยนะยันพุทธซ้อน หรือยันพุทธเปิดโลกเดี๋ยวก่อนกำลังหามุมดูยันนี่น่าจะใช่นะ ใช่ละ ใช่ชัดเจนละนี่ นี่นะฮะยัน เนี่ยตัวนะเห็นไหมฮะ นี่นะฮะเนี่ยยันพุทธปุ๊บ ในเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยนะ โมพุทธานี่ตัวยะอยู่นี่นะครับแล้วก็ยันเทาะนี่นะฮะนี่ตัวเลข2แล้วนะเนี่ยนะครับ นะฮะ ครบนะเนี่ยยันรอบเลย นี่ยันรอบนะครับ ครบเลยสวยๆเดี๋ยวส่องให้ดู เดี๋ยวส่องให้ดู เดี๋ยวส่องให้ดูเลยนะ ดูไปพร้อมกันนะครับเนี่ยหูแห้งเลยเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยยันเทาะ นะฮะเนี่ยยันเทาะ เทาะมหาพรหมเลยนะเนี่ยเทาะแห่งความเมตตานะความ เมตตาความมั่งมีนะอุดมสุขนะเนี่ยท่านเนี่ยขอได้เลยนะ เป็นยันจากเทพเบื้องบนนะฮะ นี่หัวใจเลยนะครับหัวใจของ ยัน คือยันเทาะนี่นะฮะเนี่ยนะครับนี่นะจะเห็นเลยนะฮะเนี่ย ยันนะโมพุทธายะ เดี๋ยวก่อนมันมืดมันมืด เนี่ยเห็นไหมฮะไขสนิมตะกัวโอ้โหดูดิอ่ะเนี่ยเพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะ อย่างเงี้ยชัดเจนนะ มันชัดยิ่งกว่าชัด นะครับ คือ ความเก่าธรรมชาติน่ะ องค์พระนะ เนี่ยเขาบอกด้วยตัวของเขาเองนะ เก๊แท้เนี่ย นะครับไม่ต้องให้ใครมาบอกนะฮะเนี่ยแล้วมันแท้มันต้อง ยันเม็ดในนะ ไอ้ที่บอกว่าแท้ภายนอกภายนอกเห็นแต่ภายนอกมันมีเยอะแยะมีทุกที่อะขายทุกที่เลย ของเซียนนะมีทุกเม็ดนะฮะบอกให้เลยนะฮะเนี่ยมาแต่เนี้ยข้างในเนี่ย เห็นอย่างนี้ป่ะเขาเคยเห็นอย่างนี้ไหม เขาเคยเห็นอย่างนี้หรือเปล่านะ เนี่ยโอ้โหดูเด็ แล้วเนี่ยเพื่อนๆขนลุกเลยไหมอย่างนี้ ส่องไปเห็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับห้อยใช้บูชาจริงๆนะใช้แล้วมันสบายใจพกติดตัวแล้วสบายใจคือมันได้เห็นด้วยตาเนื้อถึงข้างในอ่ะนะ โอ้โหดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูซะก่อนยันรอบเลยนะหลวงปู่บุญท่านอาจารย์รอบเลยนะหลวงปู่บุญหลวงปู่รอดนี่เหมือนกันนะฮะ นี่เห็นไหมครับโอ้โหดูเอาสิเนี่ย ดูธรรมชาตินะฮะสวยนะครับ บอกได้เลยนี่สวยมากๆเลยเนี่ยยันพุทธซ้อนเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะฮะเนี่ยนะโมพุทธายะนะฮะเนี่ยนะฮะ เป็นหัวใจเลยนะฮะหัวใจ ของยันเลยแล้วก็ยันเทาะนะครับเนี่ยด้านล่างนี้ก็จะเป็นจาน ด้วยคาถานะโมพุทธายะนะมะพัทธะนะชาริติ มะอะอุนะฮะก็จะเหมือนกันเนี่ยนี่ มายันเทาะแล้วเนี่ยยันเทาะมหาพรหมของหลวงปู่นะ ผมวนให้ดูรอบๆเลยนะ อันนี้เป็นยันเทาะมหาอุดนะฮะนี่อันนี้เรียกว่า เหนียวเลยนะฮะสายเหนียวคงกระพันเลยนะฮะเนี่ยยันเทาะมหา ในนี้จะมียันครบหมดทุกตัวนะครบเครื่องอ่ะ บอกได้เลยว่าครบเครื่องโอ้โหสวยมากเลยตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ย เห็นนะฮะ เดี๋ยวก่อนสวยสวยจริง ดูธรรมชาติ นี่เห็นไหมครับ นี่เป็นไงเนี่ยความเก่านี่เห็นไหม เนี่ยความเก่าอ่ะดูยังไงให้มันเก่าเนี่ยดูอย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยธรรมชาติมันให้เห็นเห็นไหม การก่อนผลุของโลหะ ตะกั่วนะเนี่ย ตะกั่วมันก็ยังมีการผุกร่อนของโลหะเป็นตะกั่ว นมนะตะกั่วธรรมชาติอ่ะมัน ตะกั่วที่ยังไม่ผ่านการ แยกนะฉลุงออกมามันยังไม่เป็นตะกั่วไม่ 100% มันก็จะมีโลหะอย่างอื่นแฝงปนเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังเบี้ยนะเนี่ยด้านหลังเบี้ยจากตรงนี้ลงไปก็จะเป็น ตัวหอยเบี้ยเลยด้านหลัง ปากใต้ท้องก็อยู่ใต้นี้นะครับส่วนที่เป็นแบนนะนี่เอามาเปรียบเทียบให้ดูเห็นไหม เนี่ยมันจะเห็นชัดๆ เดี๋ยวก่อนงง ใช่ไหมใช่นี่นะฮะเนี่ย จะเหมือนกัน นะครับเนี่ย เหมือนกันเลย นะฮะเนี่ยเป็นยันเถาะพุทธซ้อนของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วโอ้วันนี้ เอามาให้ชมเนี่ยของสวยอะนะเนี่ยของสวยไอ้ที่ไม่สวยแล้ว มันมีนะแต่มันก็เห็นไม่ชัดอันนี้ก็เอาแบบอาที่สวยๆอะเห็นชัดๆเลยนะ เพราะว่าบางทีเปิดผ่ามาเนี่ยธรรมชาติข้างในเขาจะไม่เหมือนกันหรอกนะมันไม่เหมือนกันหรอก บางทีก็ดำสนิทบางทีก็เห็นชัดบางทีก็เห็นไม่ชัดบางทีก็โดนไขปกคลุมปิดทับหมดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะฮะ อันนี้เราก็เอามา เนี่ยแบ่งปันให้ชมทำคลิปดู วันนี้เนี่ยลูกนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะบอกได้เลยว่าเป็นบุญตาเลยเนี่ยนะ เนี่ยเครื่องรางของขลังเบี้ยแก้นี้ต้องมีไว้ใช้เลยนะ ชายชาตรีต้องมีไว้ใช้ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะครับ แล้วก็ทำมาค้าขายทำงานทำการ คบหาเจ้านาย นะฮะพุทธคุณเขาครบเครื่องนะฮะ ในตำราเขาบอกไว้เลยนะฮะพุทธคุณท่วมหลังช้างนะ เยอะมากนะฮะ แม้แต่ ไปขึ้นบ้านใครบ้านใครที่เล่นคุณไสยมนต์ดำนี่เขาไม่ให้ขึ้นเลยนะ เขา ส่งสมุนมาจัดการเลยนะแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะเขากลัวถ้าไปขึ้นบ้านเขาอะ มนต์เขาเสื่อมนะฮะ มนต์ดำเขาเสื่อมนะ เบี้ยแก้นี่ดูดกินหมดเลยนะ แม้แต่เจ้าที่เนี่ยยังต้องอยู่ห่างไกลเลยนะไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะว่าอิทธิฤทธิ์ของเนี่ยนะ เบี้ยแก้นะฮะแล้วยิ่ง ประหลอดนะข้างในเป็นประหลอดของหลวงปู่บุญนี่นะเขาเป็นประหลอดจับเอานะครับ ไม่ได้ไปซื้อมาใส่นะ หลวงปู่บุญหลวงปู่รอดเนี่ยสององค์นี่นะ ท่านเป็นประหลอดจับมาจากธรรมชาตินะไปดักจับมาจากธรรมชาติแต่ปู่บุญเนี่ยเขาบอกว่าจับกลางอากาศเลยอ่ะ ในตำราเขาบอกมาในตำนานนะเขาบอกมาแต่หลวงปู่รอดเนี่ยไปดักในน้ำอยู่ในดินในน้ำอ่ะแล้วก็เอามาทำเนี่ยแล้วก็มาใส่ ปลุกเสกจานครบรอบเลยโน่ ก็ฟังกันคร่าวๆนะวันนี้ก็เอามาเปิดเผยให้ชมสวยๆอย่างนี้บอกได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ บูชาติดตัวสุดยอดอ่ะวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะว่าจะมีอะไรมาให้ชมนะเดี๋ยวให้ส่องดูไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหดู ว่าไม่ต้องอธิบายเยอะมากมายนะ เนี่ยของอย่างนี้เนี่ยสนิมโลหะเนี่ย สนิมแดงเลย นี่สนิมแดง สวยจริงไม่ติงนัง ลูกนี้จัด หาไม่เจออีกแล้ว เป็นลูกแรกเลยนะที่ผมได้มาที่เป็นลัก ลงรักหนาเกลี้ยงอย่างเงี้ย โอ้นี่เห็นเนื้อตะกั่วเนื้อในมาออกสีเทาดำละ นี่เนื้อในตะกั่วเทาดำ อ่ะโอเคครับ กดติดตามไปนะฮะเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่เข้ามาถ้าชอบสนใจเครื่องรางก็กดติดตามเลยนะพวก เบี้ยแก้ พวก ราหูงวธนูอะไรเนี่ยผมก็จะทำลงไปเรื่อยๆนะมีอะไรแปลกๆแล้วก็ กดติดตามไปนะเดี๋ยวมันก็จะกระทุ้งขึ้นมาเตือน ขึ้นเองนะครับโอเควันนี้สวัสดีครับ มันยังไม่เข้าล็อก โอเคเข้าล็อกแล้ว